หรือเป็นแบบที่สองค่ะ เป็นแบบที่ไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลยค่ะ เป็น non asset base นะคะ เป็นธุรกิจแบบนี้ก็มีลูก ธุรกิจแบบนี้นะคะ เขาไม่มีการลงทุนเรื่องของสินทรัพย์ เขาไม่ได้ลงทุนรถ เขาไม่ได้ซื้อรถไว้ เขาไม่ได้ลงทุนเครื่องบิน เขาไม่ได้มีการสร้าง warehouse แต่เขาเปรียบเสมือนเป็นคนกลาง ในการประสานงานค่ะ รุ่นพี่พวกคุณเนี่ย เด็กๆที่ไปฝึกงานหลายคนไปฝึกงานในบริษัทชิปปิ้ง เป็นบริษัทนำเข้าส่งออก ซึ่งบริษัทพวกนี้เปรียบเสมือนเป็นตัวกลาง ในการเชื่อมโยงลูกค้ากับบริษัทขนส่ง รับทำหน้าที่แทน รับดำเนินเอกสาร รับจัดแจงทุกอย่าง และเขาก็คิดเป็นค่าบริการไปลูก บริษัทประเภทที่สองมีเยอะมากเลยค่ะ แล้วทุกคนที่นั่งอยู่ในห้องนี้เรียนจบไปก็เปิดบริษัทแบบนี้ได้ลูก อาจารย์รู้สึกว่ามันเป็นการจับเสือมือเปล่าค่ะ เหมือนแค่ผ่านเรา แล้วก็ได้ตังค์จากการ สมมติเด็กอาจจะไปลงคอร์สเรียนเพิ่มเติมนะคะ ถ้าสมมติเรียนจบไป ไปเรียน การนำเข้าส่งออกสินค้าอย่างจริงจังเลย ว่าใช้เอกสารแบบนี้นะ ต้องดีลใครบ้างทำอะไรบ้างนะ แล้วว่าเปิดบริษัทลูกรับขนส่งสินค้า อาจจะบอกว่าเป็นการรับขนส่งสินค้า แต่ลูกค้าอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าเราไม่ได้ขนเองอะค่ะ เราไปจ้างคนอื่น หลังบ้านเราอาจจะไปดิว DHL ไว้นะคะ ให้ขนส่งสินค้าให้เรา เราเหมือนเป็นตัวกลางในการที่ลูกค้าเนี่ย มาติดต่อเอาสินค้ามาให้เรา หรือเราไปรับสินค้าให้ แล้วไปส่งให้ หรือ ให้บริษัทขนส่งนั่นแหละไปรับสินค้าของลูกค้าเลย เราเป็นแค่ตัวกลางในการดำเนินเอกสารในการทำขั้นตอนต่างๆ โดยที่เราก็ คิดค่าขนส่ง คิดกำไร บวกกำไรเพิ่มเติมหรือบวกค่าบริการเพิ่มเติมจากบริษัทขนส่งก็ได้ อันนี้เป็นเรื่องเบสิกมากๆ การคิดค่าขนส่งนะคะ จากบริษัทของขนส่งก็อาจจะเป็นตามเงื่อนไขของเขาแหละ แต่เราที่เป็นประเภทนี้เราก็อาจจะมีการบวกค่าบริการต่างๆ เพิ่มเติมเข้าไปเล็กๆน้อยๆ หลายๆออเดอร์เข้ามันก็หลายบาทเหมือนกันลูก เพราะเราก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายในการสื่อสารเหมือนกันนะคะ ถ้าลูกค้ามาหาเราเนี่ย เราต้องไปดีลกับสายเรือ สายรถ สายอากาศเนี่ยนะคะ ก็จะต้องมีการโทรศัพท์คุยกัน มีการสื่อสารทำเอกสารต่างๆ ส่งข้อมูลต่างๆให้กัน ก็มีต้นทุนพอสมควร เพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องมีการใช้ทุนอยู่บ้าง ก็มีใช้วิธีการเรียกเก็บค่าบริการไป อาจารย์เห็นหลายบริษัทเลยค่ะที่เป็นแบบนี้นะคะ ไม่ได้ลงทุนทรัพย์สินของตัวเองเลย ไปดีลคนอื่นให้นะคะ ไปดีลกับสายอื่นๆให้ มีเยอะค่ะนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบที่สามเป็นแบบผสมเลยค่ะ คำว่าผสมก็คือ มี บางอย่างอยู่แล้ว แล้วก็ไปจ้างให้คนอื่นทำอย่างอื่น สมมุติอาจารย์เป็นเจ้าของบริษัทขนส่งสินค้าด้วยรถยนต์ อาจจะมีความชำนาญด้วยการขนส่งทางบก อาจจะเป็นทางรถแล้วก็ทางรถไฟ ถ้าขนส่งไปต่างประเทศ บางประเทศที่อยู่ใกล้เราขนส่งทางรถก็ได้ลูก อาจจะใช้เวลานานนิดนึง แต่บางครั้งมันอาจจะต้องมีการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบนะคะ เคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมคะ บางครั้งถ้าลูกค้ามาแล้วอยากจะให้มันเร็วกว่านี้ โอเค งั้นเดี๋ยวจะขนส่งด้วยรถ อาจจะมีเงื่อนไขที่ว่าเส้นทางมันจำเป็นต้องไปด้วยรถเท่านั้น ก็ครึ่งหนึ่งไปด้วยรถ หลังจากนั้นพอไปถึงฝั่งนู้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะดีลคลังสินค้าให้นะ เอาคลังสินค้าไปพัก เอาของไปพักไว้ก่อน เพื่อรอรอบ ของเรือหรือรอบของเครื่องบิน ในครั้งต่อๆไป มันก็คือต้องดูรูทลูกดูเส้นทาง ว่าลูกค้าอยากจะให้ขนส่งแบบไหนนะคะเราก็จะรับดีลเป็นทอดๆติดต่อให้เป็นขั้นตอนต่อไปเรื่อยๆนะคะพอไปถึงจุดนั้นต้องคุยกับใคร ต้องติดต่อใคร ต้องประสานงานกับใคร เราก็จะเป็นคนประสานงานให้ ลูกค้าไม่ต้องทำเอง นะคะ มันก็จะง่ายหน่อย มันจะไม่เหมือนคนแรกที่แบบว่าทำให้ทุกอย่าง ถ้าเป็นแบบแรกเนี่ยมีทรัพย์สินเป็นของตัวเอง ถ้าเรามีทรัพย์สินเป็นของตัวเอง ถ้าเรามองในมุมเราเป็นบริษัทผู้ให้บริการนะคะ เรามีทรัพย์สินเป็นของตัวเอง เราก็ต้องดำเนินเอกสารขั้นตอนทุกอย่างหมดเลย ยุ่งยากลำไยทุกอย่างแทนลูกค้าหมดเลย แต่มันจะจบที่เราที่เดียวลูก มันจะไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับบุคคลหลายๆคนนะคะ ขั้นตอนมันอาจจะยุ่งยากหน่อยละเอียดเยอะหน่อย แต่มันจะจบที่เดียว รับเจ้านี้เลย เอาเจ้านี้แหละที่ทำได้ทุกอย่าง ให้รับทำทุกอย่างเลย มันก็จะง่ายขึ้นมานะคะ แต่มันอาจจะขั้นตอนอาจจะเยอะ แล้วก็มีผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องข้างในองค์กรตัวเองเนี่ยเยอะ แต่ก็คือปัญหาต่างๆ มันไม่ต้องมานั่งหาว่าพอมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วใครจะเป็นคนรับผิดชอบ อย่างบางทีลูกค้าเนี่ย ส่งสินค้าเอามาฝากส่งกับบริษัทหนึ่ง ปรากฏกว่าจะไปถึงปลายทางเกิดปัญหา หาคนรับผิดชอบปัญหานี้ไม่ได้ เพราะว่า ส่งต่อกันหลายหลายมือมากเกินไป เพราะนั้นอันนี้ก็คือเป็นประเภทของผู้ให้บริการด้านโลจิสติกส์ ทีนี้ถ้าเราจำแนกตามหน้าที่ลูก จำแนกตามหน้าที่นะคะ ผู้รับเหมาช่วงหรือ subcontractor ผู้รับเหมาช่วงนี้เป็นธุรกิจที่รับดำเนินการต่อ หรือเรียกว่ารับเหมา แล้วเขาก็จะไปแบ่งงานอื่นๆต่อไป เขาอาจจะทำเองก็ได้ค่ะ หรือเขาอาจจะไปว่าจ้างคนอื่นแทน เป็นการแบ่งงานในส่วนที่ธุรกิจผู้ว่าจ้างไม่ประสงค์ที่จะดำเนินการเอง เนื่องจากต้นทุนสูง และอาจมีความเสี่ยง เขาอาจจะไม่มีความชำนาญด้านนี้ แต่เขาไปจ้างคนอื่นต่ออีกทีนึง เรียกง่ายๆว่าเป็นรูปแบบของการให้บริการแบบรับช่วงต่อจากผู้รับเหมาอีกที เหมือนอาจารย์เปิดบริษัทสร้างบ้านลูกรับก่อสร้างบ้านหนึ่งหลังรับก่อสร้างบ้านเลย คิดออกแบบดีไซน์ แล้วลูกค้าบอกว่าอยากจะ built-in ห้องนอนกับห้องรับแขก เราก็โอเค เราก็รับ แต่การ built-in นั้นเราไปจ้างคนอื่นอีกทีหนึ่งนะคะ เป็นการ ลูกค้าคุยกับเรา เป็นผู้รับเหมาคุยรายละเอียดทุกอย่างกับเราเลย แต่ผู้รับเหมาเจ้านี้ก็ไปดีลเจ้าที่เป็น Interior Designer ทำ built-in ให้เราอีกทีหนึ่ง Interior Designer เนี่ยนะคะเป็นผู้รับช่วงต่อ จากผู้รับเหมา ก็คือแบ่งงานกันออกไป ผู้รับเหมาเจ้านี้อาจจะดูแล้วว่างานที่เป็น built-in นี้ มันอาจจะสเกลใหญ่เกินความสามารถที่เขาทำได้ หรือช่างเขาอาจจะไม่ได้มีความชำนาญหรือเยอะมากพอ หรือช่วงนี้งานหลายเจ้ามากๆเลยทำไม่ทัน ไปจ้างคนอื่นเข้ามาให้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการสร้างบ้านหลังนี้ เป็นการ เรียกว่ารับเหมาต่อต่อกันไป มันมีบริษัทที่รับออกแบบสร้างบ้านทำให้ทุกอย่างเลยลูก แต่เอาจริงๆเขาไม่ได้ทำเองทั้งหมด ตกแต่งก็ให้อีกบริษัทหนึ่งทำให้ built-in ก็ให้บริษัทหนึ่งทำให้ผ้าม่านก็ให้อีกบริษัทหนึ่งทำให้เนี่ยค่ะ ในลักษณะนี้อันนี้คือเป็นแบบ subcontractor แต่ถ้าเป็นตัวที่สองเป็นผู้ให้บริการด้านโลจิสติกโดยตรง Service Provider Logistics Service Provider นะคะ เป็นผู้ให้บริการเฉพาะ จัดการงานในส่วนของโลจิสติกและงานที่มีความสำคัญผูกพันถึงระดับการให้บริการแบบเป็นกระบวนการจำเป็นจะต้องใช้คนที่มีความชำนาญเรื่องสินค้านั้นๆ ถ้าสมมุติสินค้านั้นๆดันเป็นสินค้าอันตราย เป็นสารเคมี เป็นวัตถุระเบิด เป็นสัตว์ขนาดใหญ่ ในเมืองนอกเนี่ยเขาขนส่งสัตว์กันเยอะ ระหว่างเมืองหรือระหว่างประเทศนะคะ ขนม้า หรืออาจจะขนช้าง หรืออาจจะขนยีราฟ สวนสัตว์อะลูกเขาก็ต้องใช้บริการผู้รับขนส่ง ที่เป็นเฉพาะด้านแบบนี้ อาจารย์ก็เคยได้เห็นเหมือนกันในวิธีการขนส่งสินค้ารูปแบบที่เป็นสัตว์นะคะ ก็จะต้องใช้ผู้ให้บริการที่มีความเชี่ยวชาญจริงๆ ผู้ให้บริการด้านโลจิสติกแบบนี้นะคะ ถึงขั้นว่าเขาจะดูให้เราตลอดห่วงโซ่อุปทานเลยค่ะ มันจะมีผู้ให้บริการด้านโลจิสติกที่เรียกว่าเป็น Fourth Party Logistics Service Provider หรือ Fifth Party นะคะ ระดับที่ 4 ระดับที่ 5 เนี่ยจะเป็นระดับที่ดูให้ตลอดทั้งห่วงโซ่อุปทานเลยนะคะ อันนี้คือผู้ให้บริการด้านโลจิสติกจะดูเฉพาะด้านโลจิสติกจริงๆและทำเอง ทีนี้ต่อมาข้อที่2นี้แหละผู้ให้บริการด้านโลจิสติกนี่แหละมันมีหลายรูปแบบมากเหลือเกิน5รูปแบบนะคะตอนนี้ดอกจันหัวข้อนี้ไปเลยมีตั้งแต่ first party logistics service provider second third fourth fifth ทั้ง5ระดับนี้เด็กๆต้องรู้และต้องสามารถตอบได้คนที่1คนแรก 1PL เนี่ยหรือ 1PL หรือ first party เนี่ยนะคะง่ายมากเลยคนที่1ก็คือคนที่เป็นเจ้าของกิจการ รับดำเนินงานด้านโลจิสติกด้วยตัวเองทำเองลูกไม่ได้จ้างใครค่ะแต่ก็หมายความว่าตัวเองก็บริการตัวเองไงคะ ก็ถือว่าเป็น Service Logistics ได้เหมือนกันทำเองถึงแม้จะกระท่อนกระแท่นถึงแม้จะทำไม่ค่อยได้หรือจะไม่ได้มีประสิทธิภาพมากก็ทำเองใช้รถที่เรามีนี่แหละใช้คลังที่เรามีใช้พื้นที่ที่เรามีนี่แหละนะคะรับทำเอง พูดถึงการทำเองเมื่อเช้าเพิ่งอ่านข่าวสดๆหมาดๆเลยลูกไม่รู้มีใครได้รับข่าวนี้หรือยัง 7-Eleven มี Delivery แล้วนะจ๊ะมันจะเอาทุกอย่างเลยเว้ยเซเว่นเนี่ยเซเว่นทุกคนที่ทำได้ทุกอย่างไงลูกส่งไปรษณีย์ส่งได้เลยค่ะตรงกับเซเว่นนะคะนางมีรถเป็นทำขึ้นมาเป็นรถมอเตอร์ไซค์สีเขียวๆแล้วก็มีตาเซเว่นก็คือของมันนั่นแหละส่ง Delivery สำหรับคนที่สั่งสินค้า100 บาทขึ้นไปคิดค่าขนส่งตามระยะทางเอาวะขนาดเซเว่นมีอยู่ทุกหัวถนนอยู่แล้ว ลูกค้าเดินไม่กี่ก้าวก็อาจจะถึงเซเว่นแล้วยังมี Delivery จะเอาบริการสะดวกไปถึงไหนสะดวกซื้อจริงๆตามชื่อมันเลยค่ะเอาแค่เมืองเอกเนี่ยเข้ามาจะก็เห็น 4-5 เซเว่นแล้วในถนนเส้นเดียวเนี่ยคือมันสะดวกอยู่แล้วอ่ะอันนี้สะดวกเข้าไปอีกแสดงว่าคนมันจะต้องขี้เกียจมากๆค่ะจะไปเซเว่นยังไม่อยากไปเลยคิดดูแล้วกัน ถ้าสมมุติสั่งสินค้าเกิน100 บาทเซเว่นส่งให้เลยค่ะแล้วก็สามารถคิดแบบมีการพ่วงกับ เขาเรียกว่าอะไรการสื่อสารก็คือสามารถจ่ายตังผ่าน True Wallet ได้ นะคะหรือจ่ายเงินปลายทางได้เซเว่นนี่ก็คือทำทุกอย่างเองเหมือนกันหมดเลยค่ะ CP เนี่ยเป็นเหมือน เบ็ดเสร็จอะเผด็จการทำเองไม่จ้างใครฉันจะมีเป็นของตัวฉันเองเอาให้เหนื่อยที่สุดสุดๆก่อนถึงจะยอมจ้างคนอื่น อะไรก็ตามที่มันจะได้เงินเซเว่นทำหมดเลยลูกสินค้าที่วางขายในเซเว่นเนี่ยมีบางคนบอกเลยนะเฮ้ยเอาสินค้าอยากคิดสินค้าแบบนี้ได้เอาไปวางขายในเซเว่นสิดีนะคนซื้อเยอะยังไงคนก็เข้าเซเว่นทุกวันแต่มีบางคนก็บอกว่าเฮ้ยอย่าไปวางนะเดี๋ยวมันลอกเลียนแบบรู้สึกไหมมันมีสินค้าหลายอย่างในเซเว่นเลยที่ลอกเลียนแบบเขาอะ มีขนมหลายอย่างเลยค่ะ ถ้าเอาไปวางไว้อะเซเว่นแหละพอผ่านไปสักปีหนึ่งเซเว่นทำออกมาแข่งแล้วเหมือนฟาร์มเฮาส์อะที่เซเว่นเปิดบริษัทเลอแปงเลยค่ะ แยกออกเป็นอีกหนึ่งลายธุรกิจที่ทำขนมปังโดยเฉพาะ เอามาวางขายในเซเว่นเองเลย ขนมหลาย ๆ อย่าง น้ำหลาย ๆ อย่าง ก็เป็นของเซเว่น นะคะพอเซเว่นเริ่มทำปุ๊บเทสโก้บิ๊กซีก็ทำตาม เดี๋ยวนี้นะคะพวกเทสโก้โลตัสบิ๊กซีก็ทำน้ำปลาออกมาเองเคยเห็นไหมทำน้ำปลาออกมาเองทำซอสหอยนางรมออกมาเองทำน้ำยาซักผ้าเองทำน้ำยาถูพื้นเอง เพื่อออกมาแข่งเรื่องของราคาค่ะ ที่เขาพยายามจะสื่อว่าเขาขายของถูกทำออกมาแข่งกัน เป็นแบรนด์เดียวกัน เป็นสินค้าในลักษณะเดียวกัน นะคะ เน้นการทำเอง ทำเองขนเองขายเองกระจายเอง อย่างนี้แหละนะคะ อันนี้คือ first party logistics provider ส่วนคนที่สองค่ะ คนที่สองเป็น second party logistics provider เป็นระดับที่สองค่ะ ระดับที่สองนี้นะคะ ธุรกิจมีการลงทุนสินทรัพย์บางอย่าง มีการลงทุนสินทรัพย์บางอย่างไปแล้ว แต่ด้วยความที่เขาอาจจะเห็นว่า งานเหล่านั้นเขาอาจจะยังทำได้ไม่ดีนะอย่างเช่นถ้าเป็นงานโลจิสติกแบบดั้งเดิมเนี่ยนะคะ จะมีการขน บริษัทจะมีการลงทุนรถขนส่งมีบริการมีการสร้างคลังสินค้าขึ้นมาเก็บที่เป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็มีการใช้สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเข้ามา แต่บางครั้งมันอาจจะทำได้ไม่ดีก็เลยต้องจ้างคนอื่น ให้ทำแทนนะคะเหตุผลหลักๆของการจ้างก็คือเพื่อลดต้นทุนของการลงทุนซื้อสินทรัพย์เพิ่ม บางครั้งอย่างที่บอกลูก แบบที่หนึ่งก็จะขยับมาเป็นแบบที่สองนะคะ แบบที่หนึ่งคือทำเอง ลงทุนเองทำเอง ส่วนแบบที่สองไอ้จากที่ลงทุนเองนั่นแหละ แต่มีการไปจ้างคนอื่นทำให้ด้วยนะคะ อันนี้คือเป็นแบบที่สองนะคะ จุดประสงค์เขาก็คือเพื่อที่จะอยากจะลดต้นทุนในการดำเนินงาน ถ้าเป็นแบบที่สองนะคะ ต่อมาเป็นแบบที่สามลูกผู้ให้บริการด้านโลจิสติกแบบ third party logistics provider แบบ third party นั้นจะเป็นธุรกิจที่ให้บริการด้านโลจิสติกที่มีขอบเขตและการทำงานที่เยอะขึ้น ใหญ่ขึ้น มีการสร้างเครือข่าย มีการ เชื่อมโยงข้อมูลต่างๆ เพราะฉะนั้นผู้ที่เป็น third party นั้นนะคะ จะรับทำกิจกรรมด้านโลจิสติกเกือบครบทุกวงจรเลยค่ะทำเยอะขึ้น รับขนส่งทุกรูปแบบทำคลังทำกระจายสินค้า แล้วก็มีการทำบัญชีการเงินให้ด้วย และก็อาจจะมีการเชื่อมโยงการขนส่งรูปแบบอื่นๆเข้าด้วยกัน เป็น third party เป็นบุคคลที่3 บุคคลที่ 3 มาทำแบบนี้ให้เรา มารับขนส่ง รับบริหารจัดการคลัง แล้วก็รับติดต่อ บุคคลอื่นๆให้เราด้วย เหมือนเป็นตัวกลาง บริษัทที่เป็น แบบไม่มีทรัพย์สินเป็นของตัวเองค่ะเขาก็เปรียบเสมือนเป็นแบบ third party ได้เหมือนกันนะคะ เขาเป็นตัวกลาง ในการเชื่อมโยงลูกค้ากับบริษัทขนส่ง หรือถ้าเขามีเป็นสินทรัพย์ของตัวเอง สมมติเป็น DHL DHL ก็เป็น third party ให้เรา อาจารย์ไปจ้าง DHL ขนส่ง DHL ขนส่งให้ DHL เก็บให้ ดูแลคลังให้ ดูแลสินค้าให้ตั้งแต่ต้นจนจบ ทำให้ตั้งแต่เอกสารแผ่นแรกเลย แบบนี้ค่ะดำเนินการให้ทุกอย่างเป็นแบบ third party ซึ่งธุรกิจของเราอาจจะ ทำเองอยู่แล้ว หรือไม่ทำเองเลยก็ได้เหมือนกัน นะคะ บุคคลที่เป็น third party นั้นทุกวันนี้อยู่ในท้องตลาดเยอะมาก เป็นบุคคลที่ 3 ที่ทำให้ นะคะ ถือว่าเป็นบุคคลที่ 3 เพราะฉะนั้นเราจะเห็นเลยว่า ตามท้องตลาดทุกวันนี้นะคะ DHL ก็เปรียบเสมือนเป็น third party ตอนแรกๆเนาะเมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้วเนี่ยเขาเป็นแค่ third party แต่ทุกวันนี้จนถึงปัจจุบันนี้ปี 2018 นะคะ เขาขยับไปเป็น fourth party แล้วนะคะ การทำ third party นั้นเหมือนจะต้องรับบริหารจัดการเกือบทุกอย่าง แล้วก็เชื่อมโยงหลายๆบุคคลเลยนะคะ แต่ถ้าเป็น fourth party ก็จะมี งานที่เยอะขึ้นกว่าเดิมนะคะ มีระบบที่ครอบคลุมทั้งห่วงโซ่อุปทานนะคะ บริษัทที่เป็นแบบ fourth party นั้นเหมือนเป็นคนกลางที่คอยประสานงานระหว่างลูกค้ากับ third party เด็กฟังดีนะคะ คนที่เป็น fourth party เนี่ย เขามาดูแล third party ให้เราอีกทีหนึ่งพูดง่ายๆเหมือน fourth party เนี่ยเป็นผู้ที่ประสานงานกิจกรรมด้านต่างๆของ third party มันเอามาใช้ในกรณีไหน ในกรณีที่อาจารย์จ้าง third party หลายเจ้า เรามี third party หลายเจ้า บางครั้งเราไม่มีความรู้ หรือเราอาจจะไม่มั่นใจ เพราะเราไม่ได้มีความรู้ด้านโลจิสติกมาก่อน เราให้ fourth party เข้ามากำกับดูแล third party อีกทีหนึ่ง อย่างสมมุติอาจารย์ทำธุรกิจแล้วก็มีการขนส่งสินค้าไปยังหลากหลายประเทศ มีการจ้างบริษัทนี้ขนส่งทางเรือ มีการจ้างบริษัทนี้ขนส่งทางบกนะค และสินค้าเป็นสินค้าเดียวกัน เป็นลูกค้าเดียวกัน แต่เป็นลูกค้าที่กระจายตัวอยู่ในต่างประเทศเหมือนกัน อาจารย์อาจจะส่งสินค้าไปให้ เสื้อผ้าแบรนด์นี้ เสื้อผ้าแบรนด์นี้มีอยู่ทั้งในยุโรป แล้วก็อยู่ในทั้งเอเชียนะคะขนส่งทางบก ขนส่งทางอากาศ ขนส่งทางเรือ แต่อาจารย์ไม่มั่นใจ ว่าบริษัททั้งสองที่อาจารย์จ้างเขาเนี่ยนะคะ จะทำงานได้ดีไหม ครบวงจรพอไหม จะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นไหม มันก็จะมีคนอีกหนึ่งคนเพิ่มขึ้นมาคือคนที่ 4 ในการ recheck ตรวจสอบเชื่อมโยงข้อมูล ประสานงานแทนให้ทั้งหมด รวมไปถึง ถ้าเป็นแบบ fourth party เขาจะมีบริการในการออกแบบแล้วก็สร้างเครือข่าย มีการให้คำปรึกษาเพิ่มเติม มีการวางแผนบริหารจัดการทุกอย่างให้ ตัวนี้คือบุคคลที่ 4 เป็นบุคคลที่ประสานงานระหว่างเรากับ third party ที่เราจ้างนั่นเอง ส่วนบุคคลที่ 5 เป็นบุคคลที่เหมือนครอบจักรวาลนะคะ ดูให้หมดเลยนะคะ บุคคลที่ 5 เนี่ยเป็นธุรกิจที่ถูกพัฒนาขึ้นมา เพื่อให้มันเป็น e-business market คือเขาจะเข้ามาดูให้ทั้งห่วงโซ่อุปทาน ในหนึ่งห่วงโซ่อุปทานของเรา เรามี third party เป็นใครบ้าง เรามี fourth party เป็นใครบ้าง มีผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในห่วงโซ่อุปทานใครบ้าง ทุกคนเขาจะเข้ามาครอบคลุมตรงนี้ ดูแลให้หมด โดยที่เขาจะเอาอะไรมาจับ เอา e-commerce เอาการทำงานแบบออนไลน์ เอาเครือข่ายโทรศัพท์ เอาเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเข้ามาพ่วงและเชื่อมโยงนะคะ ทุกวันนี้บริษัทที่จะไปถึง fifth party ยังมีน้อยมากนะคะ อย่าง DHL ตอนนี้ยังมาถึงระดับที่ 4 แต่ก็ถือว่าเจ๋งมากแล้วนะคะ คือถึงระดับที่ 4 ก็คือ ถ้าลูกค้ามาถึงปุ๊บ มาจ้างให้เข้าไปดูแลแบบ third party ได้เลย ออกแบบได้เลยในหนึ่งห่วงโซ่อุปทานเนี่ย จะให้จ้างใครทำอะไรอย่างไร อาจารย์เคยมีเพื่อนคนหนึ่งจบปริญญาโทพร้อมกัน สายงานของนางเป็นโลจิสติก นางเป็นผู้รับบริการขนส่งสินค้า โดยที่ไม่ได้จำกัดว่าลูกค้าจะให้ขนอะไร เพราะฉะนั้นบริษัทนางจะได้รับการบ้านแปลกๆหลายอย่าง ขนม้า ขำอะไรลูก ขนม้า ม้าเป็นกีฬา เป็นสัตว์ที่ใช้ในการแข่งขันกีฬาค่ะ ตัวหนึ่งหลายแสนนะลูก หลายล้านด้วยบางตัว บางตัวที่มีคุณสมบัติแบบตามตำราเลยอะค่ะ เหมือนช้างในป่าหิมพานต์ คือแบบตามหนังสือออกมาเป๊ะๆตามไอ้นี่เลยอ่ะมีราคาสูงมากแพงยิ่งกว่าเพชรอีกนะคะบางตัวขนสีขาวต้องเป็นขาวแบบขาวงาช้างหรืออะไรคือแบบมันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์เพราะว่าเหมือนม้าหนึ่งตัวที่จะออกมามันเป็นการผสมพันธุ์ระหว่างพ่อแม่ใช่ไหมคะเหมือนคนที่จะออกมาสวยได้อะมันต้องมาตั้งต้นจากอะไรแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นสินค้าที่เขาใช้ขนลูกค้าจะแบบว่าสตริกทุกขั้นตอนเลยแล้วบางทีตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้รับหน้าที่ในการขนแต่เขาเป็นบุคคลที่สี่ เขาไปควบคุมดูแลการขนของคนอื่นอีกทีหนึ่ง อาจารย์เคยเล่าเหมือนกันว่ามีครั้งหนึ่งเขาไปรับการบ้านมาว่า มันมีโรงแรมรีสอร์ทที่กำลังสร้างอยู่ที่เกาะช้างกำลังสร้างอยู่ที่เกาะช้างมีแบ่งเป็นเฟส A เฟส B เฟส C นะคะแล้วเขามีการบ้านก็คือจะต้องขนส่งเฟอร์นิเจอร์จากอิตาลี ไปที่เกาะช้าง ให้คุณไปคิดมาว่าคุณจะขนอย่างไรเหมือนที่อาจารย์ให้การบ้านคุณไปขนที่นอนนั่นแหละแต่อันนี้แค่สเกลง่ายๆแค่ที่นอนสองหลัง6 ฟุต แต่อันนั้นคือเฟอร์นิเจอร์ทั้งโรงแรมนะลูกขนมาเสร็จไม่พอ มีการบ้านให้อีกนั่นก็คือขนมาแล้วต้องเอาเข้าไปวางในห้องตามแบบของห้องนั้นด้วยคือบริการทุกอย่างจริงๆแล้วก็คือมีข้อจำกัดว่า เฟสแต่ละเฟสยังสร้างไม่เสร็จสินค้าจะเข้าไปได้เฉพาะเฟสที่สร้างเสร็จแล้วเพราะฉะนั้นเขาไม่สามารถขนส่งทีเดียวได้ มันจะต้องทยอยขนมาโหงานยักษ์เลยค่ะงานใหญ่มากเลยแล้วรอบนั้นไม่ได้มีแค่บริษัทเพื่อนอาจารย์นะคะที่ได้รับการบ้านนี้เนื่องจากว่าตัวลูกค้าเองที่เป็นเจ้าของรีสอร์ทและโรงแรมก็ไม่ได้มีความเหมือนกับว่าไม่ได้เชื่อใจว่าจะใครจะทำได้หรือจะทำได้ดี เขาก็เลยเหมือนให้เลือกมา4บริษัทแล้วให้ลองทำจำลองมาให้ดู ว่าคุณจะมีวิธีการขนอย่างไร ต้นทุนเป็นยังไงแล้วก็เอามาเสนอเขาถึงจะเลือกว่าเขาจะเลือกบริษัทไหนเป็นเสร็จสุดท้ายเขาเลือกบริษัทเพื่อนอาจารย์นี่แหละอาจารย์ก็เลยถามว่าแล้วเธอทำยังไงเขาก็บอกว่ามันต้องดีลกันเยอะมากต้องดีลกับทั้งแน่นอนอยู่แล้วพอลูกค้าจ้างเสร็จปุ๊บลูกค้าจะไม่เข้ามายุ่งเลยค่ะเราต้องเป็นคนไปดีลกับบริษัทเฟอร์นิเจอร์ที่อิตาลีเองแล้วก็คุยกันว่ามันมีกี่ชิ้นบ้างมีชิ้นไหนบ้างแล้วเฟอร์นิเจอร์อยู่ที่อิตาลีแต่บริษัทที่ขนอยู่ที่ไทย เหมือนที่อาจารย์บอกเด็กๆว่าบริษัทที่ขนอยู่กรุงเทพไปขนที่นอนที่นู่นน่ะ เราจะมองภาพได้ยังไงว่าสินค้าที่เราจะขนเป็นแบบไหน เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการส่งข้อมูลกันระนาวเลยค่ะส่งได้เท่าที่ส่งเป็นรูปเป็นไฟล์เป็นอะไรก็ตามนะคะให้เรามองภาพออกว่ามันคืออะไรขนาดเท่าไหร่และเราต้องวางแผนโดยเฉพาะเรื่องของการแพ็คสินค้า โอเคเรารู้ละเราจะขนอะไรบ้างจำนวนกี่ชิ้นและการบ้านที่เขาบอกว่า เฟสทุกเฟสยังสร้างไม่เสร็จจะเข้าได้เฉพาะเฟสที่สร้างเสร็จก็ต้องมาคุยกันว่าเดี๋ยวฉันจะขนเฉพาะเฟอร์นิเจอร์ของตึก A นะตึก A มีเฟอร์นิเจอร์อะไรบ้างมีห้องไหนบ้างบริษัทเฟอร์นิเจอร์ก็ต้องทำการบ้านเหมือนกันเป็นการคุยกันหลายภาคส่วนเหมือนกันนะคะ แล้วพอตกลงกันเสร็จเราจะขนด้วยอะไร สรุปตกลงขนด้วยเรือเพราะค่าใช้จ่ายค่อนข้างแพงขนด้วยเรือต้องเอาสินค้าเข้าตู้คอนเทนเนอร์ตู้คอนเทนเนอร์แบบไหนขนาดไหน ใช้ระยะเวลานานขนไหมในการขนนานไหม มันมีท่าเรือแวะพักไหมอย่างไรที่ถามเพื่อจะได้รู้ว่าสินค้าเราจะได้รับปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่จะทำให้มันเสียคุณภาพไหมกว่าจะเริ่มขนกันได้ลูกดิวกันหลายเดือนพอสมควร เสร็จแล้วเรามีการบ้านว่าเราขนทางเรือมาที่ไทย พอมาที่ไทยเสร็จปุ๊บ ต้องไปที่ไหนล่ะ ต้องไปท่าเรือไหนวะ พอมาถึงเสร็จเอาของออกได้เลยไหมหรือต้องมี warehouse ให้เอาเฟอร์นิเจอร์ไปพักก่อนแล้วเราค่อยใช้รถบรรทุกไปขนขับรถไปตราดเกาะช้างที่ตราดเนี่ยพอไปที่ตราด ต้องข้ามเกาะอีกข้ามเกาะมีข้อจำกัดเรือเฟอร์รี่ที่จะใช้ข้ามเกาะรถที่ใหญ่สุดที่ขึ้นไปได้ก็คือแค่6ล้อรอบเฟอร์รี่มีกี่รอบต่อวันโอ้โหมันรายละเอียดเยอะมากเลยลูกแสดงว่าในหนึ่งรอบเนี่ยเราจะขนเฟอร์นิเจอร์ได้ไม่แค่กี่ตัวเองหรือกี่ห้องเองเราก็ต้องมาคิดว่าในหนึ่งวันเนี่ย เรามีรถ6ล้อขึ้นไปเรือเฟอร์รี่ทั้งลำมันไม่ได้มีแค่รถเรา มันมีรถลูกค้านักท่องเที่ยวด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการจองพื้นที่มีการจองรอบของเรือเฟอร์รี่อีกในรถ6ล้อเราต้องมาดูรถ6ล้อหน้าตาเป็นแบบไหน รูปร่างเป็นแบบไหน ใส่เฟอร์นิเจอร์อะไรได้บ้างมันยากนะคะซึ่งอันนี้เป็นงานที่คนเรียนโลจิสติกไปต้องไปวิเคราะห์ให้เขาเพื่อนอาจารย์บอกว่าเป็นงานที่ท้าทายงานหนึ่งเท่าที่เคยทำมา ยากกว่าขนม้าอีก ขนม้าขนช้างก็ขนมาแล้วขนเฟอร์นิเจอร์อันนี้ยากกว่าพอขนเสร็จไปที่เกาะช้างเสร็จปุ๊บ ดีลกับโรงแรมแล้วละว่าเราจะเอาของไปเสร็จแล้วเอาเข้าไปยังห้องต่างๆตาม plan ที่เขาให้มาทำไปเรื่อยๆจนรีสอร์ทเปิด ใช้เวลาขนส่งทั้งหมดกว่าจะทยอยเข้าไปร่วม8เดือนลูกเป็นการดีลงานที่ยาวนานมาก8เดือนตั้งแต่อิตาลีมาและด้วยความที่การขนส่งจากอิตาลีมาเนี่ยเขาต้องคิดค่าขนส่งนะคะ ถ้ามันแพงมากๆเราจำเป็นจะต้องขนรอบเดียวหรือ2รอบพอขนมาแล้วจะเอาไปไว้ที่ไหน warehouse ที่ไหนที่จะเหมาะกับการเก็บเฟอร์นิเจอร์พวกนี้เพื่อรอที่จะขนไปตราดอันนี้ลูกเป็น solution ที่ยากมากๆนะคะ งานหนึ่งเหมือนจะง่ายนะคะแต่เด็กมันจะมี detail หลายอย่างมากๆอย่างที่เด็กทำการบ้านมาส่งอาจารย์เนี่ยวิเคราะห์หลายอย่างอันนี้แค่กรุงเทพอุบลแล้วก็อุบลกรุงเทพไปกลับก็1,000 กว่าโลเองเบาๆมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะจำกัดความเร็วไหมด้วยนะคะหลายอย่างวิ่งเส้นทางไหน บางบริษัทมีความจำเป็นต้องวิ่งไปจังหวัดอื่นก่อน ก็มี วิ่งไปจังหวัดอื่นก่อนแล้วค่อยไปอุบล ไปรับที่นอนเพื่อที่เขาก็จะได้เป็นแบบ เต็มคันนะลูกไม่ใช่ขนส่งเที่ยวเปล่า นึกออกไหมคะเขาจะลงสายอีสานเขาก็มีลูกค้าที่จะต้องไปรับที่นอนแล้วก็ขนไปยังที่ต่างๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันต้องดูรายละเอียดหลายๆอย่างประกอบกันที่อาจารย์เอาตัวอย่างนี้มาเล่าให้ฟังนะคะเพราะว่าเห็นว่า มันค่อนข้างที่จะ ครอบคลุมเรื่องของผู้ให้บริการด้านโลจิสติกส์เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นอย่างน้อยๆเด็กๆต้องเข้าใจ5ระดับ นี้ระดับที่1 2 3 4 5มีข้อแตกต่างอย่างไรนะคะเขาสามารถทำอะไรได้ ในคำอธิบายในสไลด์ที่อาจารย์ใส่ให้ไปเนี่ยมันอาจจะไม่มีข้อแตกต่างเท่าไหร่ แต่อาจารย์อธิบายไปแล้ว นะคะว่าเป็นอย่างไร คาดหวังว่าจะจบ เนาะ ไม่แน่อาจารย์อาจจะออกเป็นข้อเขียนก็ได้นะคะในจุดนี้ใน5คนนี้มีข้อแตกต่างอย่างไร นะคะเพราะฉะนั้นน่ะ อธิบายไปแล้วนะคะ